สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ามาแนะนำให้ทุกท่านได้ชมกับรถกระบะสี่ประตูนะคะ คันนี้เป็น ISUZU D-MAX ค่ะ สี่ ประตูนะคะ รถปี ศูนย์สี่ เกียร์ธรรมดาค่ะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ รถสวยค่ะ หน้าเดิมหลังเดิมค่ะ สีสันเดิมบางนะคะ น็อตไม่ขยับ เครื่องดีค่ะ ภายในสวยสะอาดนะคะ คันนี้ พร้อมใช้งานได้เลยค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ แอร์เย็นฉ่ำ คัสซีสวยค่ะ มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบแปด นะคะ ทรงสวยๆ ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สภาพตามในรูปนี้เลยนะคะ หากท่านใดสนใจหรือว่ากำลังมองหารถกระบะสี่ประตูไปใช้งานกันอยู่นะคะ คันนี้สภาพสวยพร้อมใช้ค่ะ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ไปดูตัวจริงไปทดลองขับกันก่อนได้นะคะ รถอยู่แถวเชิงสะพานพระนั่งเกล้าจังหวัดนนทบุรีค่ะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าต้องการเข้าไปดูตัวจริงไปทดลองขับนะคะ ท่านสามารถติดต่อกับผู้ขายได้โดยตรงค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลย แอดมินได้ใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อไว้ให้ท่านที่สนใจใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับในวันนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ